สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีขยี้ข่าว วันนี้นาทีครับมีข่าวนะครับนะ ประเด็นสำคัญนะครับนะ นะครับ คืออย่างนี้ เอฟ ซี ครับนะ ผมจะบอก เอฟ ซี ให้ว่า ความจริงมันก็คือความจริง ส่วนสตอมันก็คือสตอ เราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่คนอื่นพูดคือความจริงหรือไม่ความจริง เราแค่ดูที่หลักฐาน นะครับ หลักฐานแค่นั้นเอง หลักฐานจะช่วยเราได้ ให้เราตาสว่างได้ ถ้าสำหรับไอ้คนที่พูดลอยๆที่ไม่มีหลักฐาน ไปกล่าวหาคนอื่นเนี่ย ซึ่งมันไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรเลย นะครับ อย่างในเพจ ใหม่ชาละวันที่ผมขอชื่นชมหน่อย ซึ่งซึ่งมี เอฟ ซี เราเข้าไปติดตามเยอะ แล้วก็มี ทุกคน เอฟ ซี ให้กำลังใจเยอะนะครับ เพจนี้เป็นเพจที่ ต้องการความจริงให้กับสังคม ผมอันนี้ผมขอชื่นชมเพจใหม่ชาละวันที่ ได้ทำให้สังคมเนี่ย ได้รู้ความจริงถึงประวัติของใครแต่ละคนแต่ละคน อย่างผมเนี่ยผมก็เคยมีประวัติที่มันไม่ดี แต่ประวัติของที่ของเราไม่ดีเนี่ย เรายังทำอยู่อีกไหมในปัจจุบัน นะครับ ผมบอกตรงนี้เลยว่าผมก็ไม่ใช่คนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันนี้ผมยืนยันว่าผมเป็นคนดีแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนเราไม่มีอะไรที่มันดีไปเสมอทุกอย่าง แต่ถ้าเราเป็นคนคนชั่วแต่เรากลับตัวกลับใจในปัจจุบันเนี่ย สังคมก็ยังให้โอกาส แต่ถ้าชั่วแล้วยังทำชั่วอีก ผิดแล้วผิดอีก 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 แบบนี้นะครับ เราก็ควรที่จะตัดออกจากสารระบบ เพราะฉะนั้นเรามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อสังคม เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เพจใหม่เอามาโพสต์เนี่ย ผมเชื่อว่าคงเตือนสติให้ใครหลายคนได้รับทราบว่า ถึงพวกมิจฉาชีพต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยทุกวันนี้ มันมีอยู่เยอะ มันมีหลายรูปแบบ มันอยู่ที่ว่าเราจะระวังอย่างไร เราจะนั่นอย่างไร เราควรจะป้องกันยังไง นะครับ ในกรณีล่าสุดที่ใหม่ ออกมาโพสต์เนี่ยนะครับ ถ้าผมเป็น เป็น ผู้ถูกกล่าวหาที่มีหมายเนี่ย ผมจะเข้าสู่กระบวนการ นะครับ ตามหลักการอยู่แล้ว ถ้าถ้าเราทำผิดจริงแล้วเรายังยังยังปรับปรุงตัว เราแก้ไขตอนเนี้ย มันก็โอเคอะ แต่แต่แต่คุณผิดแล้วคุณยังมาแถแล้วคุณยังยังทำพฤติกรรมซ้ำๆแบบเนี้ย นะครับ พฤติกรรมซ้ำๆแบบเนี้ย มันมันมันทำให้ สังคมให้โอกาสได้ยาก นะครับ สังคมให้โอกาสได้ยาก เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย โฟกัสไปที่ข่าวสองคน แค่นั้นพอ ไม่ต้องไปโฟกัสถึงใคร อันนี้ผมขอชื่นชมเพจ เพจมาตรฐานเพจหนึ่งแล้วกัน เป็นเพจที่ ทุกอย่างที่ลงมีหลักฐาน จะไม่บ้าน้ำลาย ไม่ใช่โพสต์ลอยๆ โพสต์โดยที่ไม่มีหลักฐานเขาไม่เอานะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับนะผมบอก เอฟ ซี เลยว่า ว่า ผมเนี่ยนะครับนะ ดีใจที่ยังมี เพจเหล่านี้ที่ให้ความรู้สังคมและให้ความจริงสังคม ถึงวันนี้นะครับผม จะเป็นผู้ที่ ไม่ได้กระทำกรรมชั่วแล้ว ผมทำแต่กรรมดี คิดดีทำดีปฏิบัติดีและชีวิตคุณจะได้สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเราทำความดีเราไม่ต้องไปกลัวใคร บางคนพูดจาดี ทักษะในการพูดดีบรรยายดี แต่นิสัยลึกๆอาจจะเป็นคนชั่วก็ได้ บางคนอาจจะพูดจาไม่ดีพูดจาโผงผางพูดจาปากหมาหมา จิตใจเขาดีก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น สังคมเราทุกวันนี้แม่งอยู่ยาก จริงๆครับคนอ่อนแอย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดจำคำนี้ไว้เพราะฉะนั้น เราต้องลุกขึ้นมาอย่าอ่อนแอต้องทันพฤติกรรมของคนเหล่านี้ ใครที่มีลักษณะโทรไปยืมตังค์ ใครที่มีลักษณะที่ นู่นนี่นั่น ที่พยายามที่จะเข้ามาหลอกลวงเราเราต้องระวังให้มากที่สุด นะครับเพราะทุกวันนี้เศรษฐกิจเราไม่ใช่ว่าจะดี เราต้องทันกลเกมของคนเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาพูดดีพูดจาดีแล้วก็จะไปหลงคารมเขา ไปโอนตังให้เขา ไปให้เขายืมตังเพื่อคารมที่ ที่เขามีที่เขาพูด เราต้องระวังให้มากที่สุด นะครับคนเรามันไม่มีใครดีเกินร้อย แล้วก็ไม่ได้ชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยเขาชั่วแต่เขาก็ยังมีข้อดีอยู่บ้าง แต่บางคนเนี่ยมันชั่วในขมลสันดาน แก้ไงก็ไม่หาย คนพฤติกรรมแบบนี้มีเยอะ แต่ถ้าเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยเคยชั่วมาก่อน แต่ทุกวันนี้ผมยืนยันและมั่นใจว่าผมเป็นคนดีล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากให้สังคมเนี่ย ต้องสับจับตาเฝ้าระวังเรื่องนี้ <coughs> นะครับผมเชื่อว่าคนทำชั่วต้องได้รับกรรมเร็วๆนี้ ผมคิดอย่างนั้นและผมก็เชื่ออย่างนั้น นะครับวันนี้นะครับผม เราทำดีแค่วันต่อวัน เราอย่าไปคาดหวังในอนาคต แล้วเราอย่าไปเสียใจในอดีตที่เราผ่านๆมา ให้เรา นึกถึงทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้ดีพรุ่งนี้ดีทำวันนี้ให้ดีที่สุด เป็นอันว่าใช้ได้ อย่าไปตั้งเป้าว่าอนาคตกูต้องทำอย่างนี้กูต้องเป็นอย่างนี้กูต้องงั้นอย่าไปคาดหวังในอนาคตครับทำวันต่อวันให้ดีพอ ขอแค่เราไม่ไปเบียดเบียนใคร ขอแค่เราไม่ไปให้ร้ายใคร ขอให้เราไม่ไปทำสิ่งผิดกฎหมายให้กับใคร ให้กับตัวเราเองและครอบครัวเราเอง กฎหมายบ้านเมืองเขามีครับเพราะฉะนั้น เราอย่าพยายามเป็นคนคนทำผิดใน ในสังคม อย่าลืมครับว่าเรามาเล่นโซเชียล โซเชียลเนี่ยถ้าใครมีประวัติไม่ดีเนี่ย เขาสามารถขุดได้หมด เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราทำอะไรต้องระวัง ทางด้านกฎหมาย ให้ดีที่สุด เพราะกฎหมายเหล่านี้นะครับจะมาทำร้ายเราแล้วก็โซเชียลจะมาย้อนทำร้ายเราในอนาคต แน่นอน ถ้าเขาจะขุดเราจริงๆ นะครับผมก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่มีเกเรมีอยากลองมีอยากรู้ มีผิดมีพลาดในช่วงวัยรุ่นในช่วงที่วัยคึกคะนอง มันมีทุกคนครับ จะเป็นด้านดีหรือด้านไม่ดี แค่นั้นครับ ไม่มีใครดีเกินร้อยแต่ถ้าชั่วและกลับตัวกลับใจ สังคมยอมให้อภัยแต่ถ้าชั่วชั่วแล้วยังแฉแถเนี่ย นะครับสังคมให้อภัยวันนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหาย ในกรณีนี้ที่เกิดขึ้น ขอให้พวกพี่ทุกคนสู้ๆแล้วก็ขอให้นะครับ ดำเนินคดีถึงที่สุด ขอให้ทุกคนมี กำลังใจที่ดี นะครับพลาดอะไรก็พลาดไปเริ่มต้นใหม่สู้ใหม่ มันทำให้เราเรียนรู้ว่านิสัยของใครเป็นยังไงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ